สวัสดีครับทุกท่าน วิดีโอนี้นำเสนอ การผูกห่วงคล้อง ด้วยเงื่อนโบไลน์ ที่เราสามารถล็อกปลายเชือกวิ่งเนี่ยอย่างมั่นคงปลอดภัย เวลาใช้งานในการ เขาเรียกว่า ใช้คล้องยึดกับอุปกรณ์หรือวัตถุสิ่งของเนี่ย มันก็สามารถล็อกปลายเชือกไม่ให้มันหลุดได้อย่างปลอดภัยนั่นเอง อันนี้เขาเรียกว่าเงื่อน Scott's Locked Bowline วิธีทำไปรับชมกันเลยครับ เริ่มต้นจากการ ทำเงื่อน ห่วงสายธนูนี่แหละ นะครับหรือเงื่อนโบไลน์นี่แหละ single bowline ที่เรา คุ้นเคยกัน ลักษณะ ขมวด ปมแบบนี้หัวหมุดห่วงแบบนี้ โดยใช้เชือกวิ่งทับเส้นหลักอันนี้เส้นหลัก นะ หลังจากนั้นใช้เชือก วิ่งเนี่ยสอดจากข้างล่างขึ้นข้างบน เป็นลักษณะนี้ อันนี้จะเป็นห่วงที่เราเอาไว้ ต่อไปใช้เชือกวิ่ง วิ่งไปข้างล่าง เส้นหลัก แบบนี้แล้ว วิ่งขึ้นบนเส้นหลักลงมาที่ห่วง เป็นลักษณะนี้ก็จะได้เงื่อน single bowline ถ้าความเป็นจริงแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ดึงจัดเข้าที่เนี่ยเงื่อนโบไลน์มันก็ ถ้าทำงาน ไปเรื่อยๆมันอาจจะขยับได้เนี่ยลักษณะเนี่ยนะ แล้วปลายเชือกอาจจะหลุดได้นะ แต่เงื่อนเนี้ย Scott's Lock Bowline เนี่ยก็จะล็อกปลายเชือกให้ ลำดับต่อไปนะครับเราก็จะ วิ่งเชือกวิ่งขึ้นมา ขึ้นบน ห่วงสายธนูเนี่ย นะ แล้ววิ่งกลับไปยังห่วง ที่เชือกวิ่งวิ่งลงมา แล้วสอดลงมาข้างล่าง จะได้ลักษณะนี้ สุดท้ายนะครับ ใช้เชือกวิ่งวิ่งกลับไปยังเส้นหลัก เพื่อล็อกปลายเชือกวิ่งนั่นเองแล้วก็ดึงจัดเข้าที่ อันนี้ก็จะได้ ห่วงคล้อง ยึด Scott's Locked Bowline สามารถใช้งาน คล้องยึดกับอุปกรณ์ได้อย่างปลอดภัย เห็นไหมครับ ล็อกปลายเชือก สามารถคล้องยึดได้อย่างปลอดภัย ขอบคุณที่รับชม หากวิดีโอนี้มีประโยชน์ ฝากกดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์ หรือคอมเมนต์มา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอในครั้งต่อไป สำหรับวิดีโอนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ